พ่อก็จะเตรียมสงสัยจะดันไปแล้วเนี่ย ไปไหม อันตราย จะ ดันไม่ไป แรงไม่ถึงหรือเปล่า แล้วต้อง สงสัยต้องออกตัว200มาแล้ว พ่อก็จะใช่เหมือนคันเก่านะคะ คันเก่ามันตัว200พ่อก็จะดันเหมือนเก่า อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันตัว135ไม่ใช่ตัว200จะได้ดันไปเลย เราก็จะทำการขุดออก พ่อชอบใช้ตะแลงนะคะ และ ลองดูใหม่ดู สาวพิมพ์ก็กลัวมากเลย เพราะว่าบ้าน กลัวมันดีดกลับไม่ไปเลย ไปไม่ไป ไปไม่ไปกลัวมันจะ เดี๋ยวสาวพิมพ์จะเตรียมลงกันนะ โอ้ยเขายุ่งไหมนะ หนีเด้อเด็กน้อยหนีเด้อ จะไปไหม เอาใจช่วย <laughs> กำลังใช้ความคิดอยู่ว่าจะไปทางไหนดี ไม่กล้าไม่กล้ายังไม่กล้า <laughs> เดี๋ยวจะเดินไปเข้าทางนู้นเพราะว่าจะต้องบังคับทิศทาง กลัวมันจะโยกเข้าบ้านเนาะ สาวพิมพ์ก็ขอให้มันอยู่รอดปลอดภัยให้มันไปทิศทางที่เราจะให้ไปเนาะ <sighs> รอ เนี่ยว่าที่ต้องโกยตรงนี้ออกนะคุณพ่อขา ลากมันจีฟงใส่ตาฉัน ตอนแรกก็บอกว่า10 นาทีก็แล้วเนาะมันไม่ใช่นะคะต้นไม้ก็ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะ แล้วรถเราก็ไม่ใช่ตัวใหญ่นะคะ มันจะลงไหมคะ ไม่น่าจะไปบ้านเขานะคะ โอ้ย เอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะสาวพิมพ์ก็เก่งลอยแหละเอาเลยค่ะ เอาเลยค่ะ โอ้ย เอาเลยค่ะโอ้ยไป เป็นไปตามที่คิด ปลอดภัย ให้ปลอดภัย โอ้ยเก่งช่วยตั้งนาน เดี๋ยวเราจะ ก่อนที่เรา จะเอาออกเราต้องขุดล่าออกก่อน ก็อยากให้มันเป็นไปตามที่หวัง มัวแต่คุย ถือว่า ภารกิจวันนี้สำเร็จ แล้วก็จะ ถมต่อ ถือว่าสำเร็จวันนี้ วันนี้ก็ถือว่าสำเร็จ เอาออกได้โล่งเลย อย่าจมเด้อไม่มีรถมาช่วยดึงลงนะ โอ้ตูดโดดเลย ตัวสอง เราต้องเบสคิดใหม่แล้ว ตูดโดดเลยตูดโดดตูดโดด ยกล้อให้หน้าหงาย เอาอย่าทำเป็นเล่นไปเด้อ ต้นใหญ่อยู่นะไม่ใช่ต้นน้อยๆนะ คุณพ่อคะยกล้อจึงหน้าหงายนะคะ โอ้โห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 10 นาทีในการ เอาต้นมะขามออกไม่มีอยู่จริงนะคะ พ่อบอกว่าให้ฉันไม่ต้องมานะคะ พ่อจะไปทำแค่10 นาทีแล้วก็กลับมันไม่มีอยู่จริงนะคะ เกินกำลังค่ะคุณพ่อค่ะ ยกได้อยู่นะคะโอ้โห คิดว่า ยกได้อยู่ ใครว่า SANY ไม่แข็งแรงด้วย ยกตูนไม่กระดกดอก ฉันก็เอาใจช่วยพ่อฉันอยู่นี่ SANY 135เหลือเฟือเลือแรงอ่ะ เลยตกใจเบิดโอ้ ต้นแรกก็ไม่มีปัญหาเนาะค่ะ โอ้ยต้นแรกก็มีปัญหาอยู่จะเข้าบ้านเขาอยู่พอกะทิศทางผิดเนาะดีนะไม่โดนถ้างั้นก็จะได้เสีย ค่าทำบ้านให้เขาอีกแหละ อันที่สองมาก็เอ็นเข้าบ้านจ้า พ่อก็เลยตัดสินใจ เอากิ่งออกรอบคางออกก่อนเนาะแล้วก็ค่อยขุดออก ประมาณ4 บุงกี เพื่อให้ ล้มง่ายเนาะ แล้วพอโยกให้มันล้มไปแล้วพ่อก็เลยพัก เอาบุ้งกีพัก ออกไปให้มันโน้มไปในทิศทางที่เราต้องการก่อน แล้วที่นี่ก็จะมาขุดที่หลัง วันนี้ก็ภารกิจก็สำเร็จ ถือว่าผ่านไปได้โดยดี สาวพิมพ์ก็เป็นห่วงอยู่ว่ากลัวมันจะโดนบ้านเขาเนาะเพราะว่าต้นมันก็ใหญ่ เอาใจช่วยทุกขั้นตอนเลย บางทีคนขับก็คิดไม่ออกเนาะเราก็ต้อง ช่วยคิดได้นี่เหมือนจะดูดีนะ บางทีคนขับก็ไม่เห็นเนาะว่าจะต้องไปทางไหนมาทางไหนเนาะ เราก็ ชี้แนะได้เพราะว่าเป็นพ่อของเรา